ตรงนี้ส่งเสียงหน่อย เยี่ยมมากที่บอกว่าชอบเนี่ยเพราะว่าพอ sound เปิดมากล้องไปด้านนู้นแล้วฮะ ไม่มาด้านนี้เลยนะฮะ <laughs> รู้แล้วว่าคิวเปิดแล้วก็รู้ว่าจะต้องเดิน routing ยังไง แต่ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็ต้อนรับทุกคนเข้าสู่งานในวันนี้ มีถ่ายทอดสดที่จอนี้ด้วยนะฮะใครอยากให้เห็นกันแบบใกล้ชิดมากขึ้นนะฮะกับงานในวันนี้ครับ จาก LOrealParis โอ้โหเรียกได้ว่า take over ลานพาร์คพารากอนแห่งนี้เลยนะครับ กับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดโหยน่าตื่นเต้นมากเลยจะบอก และแน่นอนครับเอมี่ โอ้โห เห็นแล้วใจชื้นมาก ๆ ขอบคุณแทน LOrealParis มาก ๆ เลยนะครับ ที่เราวันนี้เนรมิตพื้นที่ลานพาร์คพารากอนแห่งนี้นะครับ ให้กลายเป็น Glycolic Bright Universe นี่คือจักรยานจักรวาล Glycolic Bright จริง ๆ ครับทุกท่านที่บอกเลย นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนคู่ควรต้องใช้คำนี้และงานจัด สาม วันด้วยกันนะฮะเชิญชวนมาได้เลยว่านี่คือ พีลลิ่งมาส์กชมพู น่ารักไหมฮะทุกคน น่ารักไหมน่ารักมาก อยากให้ได้มาลองครับ เพราะว่า
Our launch event uh, tonight. So we are introducing Glycolic Bright Peeling Lotion, and we are very, very excited. Uh, Glycolic Bright.
ส่งเสียงดังๆครับเจมีไนน์และณิชา วันนี้มากันเพียบเลยทั้งแขกผู้มีเกียรติแล้วก็แฟนๆเชิญณิชาก่อนเลยครับ
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนๆ ของทุกๆ คนด้วยนะคะ ยังไงก็ฝาก Glycolic Universe ด้วยนะคะ
เย้ขอบคุณครับณิชาเจมีไนน์เชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับเจมีไนน์นะครับผมสวัสดีมากๆนะครับเอ่อก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Glycolic Bright Exfoliant Peel ครับ
อ่าฮะโอเคเดี๋ยวได้พูดคุยกันเพราะว่า
ว่า ของทุกอย่างทุกตัวคือดีจริง
ทุกตัวคือดีจริงๆนะฮะถ้าใครอยากมีผิวที่แบบ bright ขึ้นมากระจ่างใสแล้วก็ลดเลือนจุดด่างดำเนาะ
ๆใช่ค่ะ
โอเคพี่เจมีไนน์ล่ะเป็นไงบรรยากาศวันนี้ชมพูเลยนะ
โอ้งานวันนี้ชมพูมากรู้สึกน่ารักฟุ้งฟิ้งขึ้นมาเลยครับ
<laughs> แล้วก็สายน่ารักกุ้งปิ้งกันอยู่แล้ว
น่ารักฟุ้งฟิ้งขึ้นมา
<laughs> เออ
ครับผมก็ดูกระจ่างใสมากๆครับก่อนที่ผมจะมาอีเวนต์นี้ผมก็ได้มีการมาสก์หน้ามาก่อนแล้วด้วยครับ
นี่ไง
ใช่ก็กระจ่างใสขึ้นมาเลยแบบ bright aura สุดๆครับผม
ออร่าสุดๆวันนี้นะฮะพร้อมที่จะรับแขกพร้อมที่จะเจอกับทุกคนถ้างั้นถามความรู้สึกเลยใช้แล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะพี่ณิชาบอกแล้วว่าจริงๆแล้วใช้ใช้
ครับ
Glycolic Bright ทั้ง Universe อยู่แล้วเนอะเขามีตั้งแต่
ใช่ค่ะ
cleanser ยันโทนเนอร์อืม
ใช่ค่ะทุก step เลยก็ว่าได้ก็วันนี้ก็มาร์กมาเหมือนกันเหมือนเจมีไนน์เลยก็
อืม
แต่จริงๆแล้วคือจะบอกว่ามาร์กมาตลอดอยู่แล้วอยู่แล้วค่ะแล้วรู้สึกว่าเป็นการที่เหมือนเราได้ทำทรีทเมนท์ที่บ้านง่ายๆอะค่ะ
อืม
แต่ว่ามีผู้เชี่ยวชาญมาดูแลผิวของเราถึงที่บ้านเลย
แล้วก็รู้สึกว่าผิวก็จะใสแล้วก็เอ่อลดเลือนจุดด่างดำได้เลยครับผม
นี่ไง
ครั้งแรกที่ใช้ผมรู้สึกเลย
ครั้งแรกก็รู้สึกเลย
ใช่
รู้สึกเลยครับรู้สึกเลย
เนอะกระจ่างใสขึ้นมาเลย
ครับผม
งั้นใช้ peeling mask ชมพูแล้วหน้าใสแล้วใช้อะไรถึงน่ารักนะ แห้งๆ
ต้องตอบยังไง
ใช้ ใช้ใจ
โอ้ใช้ใจกับทุกอย่างพี่ณิชาก็เช่นเดียวกันแต่
ครับผม
ค่ะ
ว่าอันนี้อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญที่อยากจะเน้นย้ำทุกคนเลยก็คือพอใช้แล้วต้องล้างออกถูกไหมอ๋อฮะ
ใช่ใช่ก็มาร์คทิ้งไว้สิบห้านาทีเนาะ แต่ว่าต้องล้างออกด้วยนะคะทุกคน
ตลอดวีคเอนนี้เชิญได้เลยใครก่อนดี Lady first ได้
เอาก่อนเลยครับ
โอเค
เลยครับ
ฝากทุกคนนะคะ ก็อยากให้มาที่งาน Glycolic Universe นะคะ มา explore ผลิตภัณฑ์ดีๆจาก L'Oreal นะคะ ก็ฝากน้อง Peeling Mask สีชมพูตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าน้องก็จะช่วยให้เอ่อผลัดเซลล์ผิวเนาะแล้วก็ทำให้จุดด่างดำดูจางลง
อืม
แล้วสำหรับใครที่แพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าคนที่แพ้ง่ายมากๆ ก็อาจจะลองทาตรงบริเวณอื่นก่อน
อืม เอ๊ะเห็นเขาบอกว่าหลังหลังแขนได้
ค่ะ
แขนหลังแขน
เพราะว่าหลังแขนจะแบบว่าผิวจะอ่อนโยนใกล้เคียงกับหน้า
ใช่ค่ะ
ใช่
ให้ลองก่อนก็ได้ค่ะ
อืมใช่
ใช่แล้วก็รับรองว่าถ้าใช้แล้วก็เพิ่มตัวเนี้ยไปใน routine น่ะผิวหน้าจะแบบ bright แล้วก็เปลี่ยนไปแน่นอนค่ะ
เยี่ยมมากขอบคุณณิชาครับเจมีไนน์
ครับผมก็ฝากอีเวนต์นี้ด้วยนะครับผม Glycolic Universe นะครับผมจะอยู่ถึงวันที่ หก เลย
ใช่
ครับผมก็สามารถมาแวะชมในกิจกรรม
น่ารักที่สุดเลยวันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากนะครับ
ขอบคุณมากเหมือนกันครับ
สร้างรอยยิ้มให้กับเราทุกคนเลยจริงๆนี่คือ spokesperson ของ L'Oréal Paris ประเทศไทยครับณิชาและเจมีไนน์ขอบคุณครับอยู่ต่อเลยถ่ายภาพร่วมกันนะฮะแล้วก็เกลี่ยบนหน้ารอ สิบห้า นาทีหลังจากนั้นล้างออก คือไหนที่ใช้ตัวนี้นะฮะ น้อง พีลลิ่งมาส์กชมพูก็ข้ามตัวเซรั่มไปได้เลย เดี๋ยวจะ over exfoliate นะ ไม่จำเป็นเลยฮะข้ามขั้นตอนเนี่ยเราอยากประหยัดขั้นตอนกันอยู่แล้วด้วยนะฮะ วิดีโอด้วยนะฮะขอเชิญเลย สวยงามครับ เยี่ยมมาก ซื้อในงาน สามเก้าเก้า เท่านั้นนะฮะ ลดเยอะเลย วิดีโอเชิญครับ สิบโมงถึงสองทุ่มครับลานพาร์คพารากอนแห่งนี้ มาสนุกกันได้เลย ซื้อที่นี่ครับ ปกติ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนี้มีแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ใครอยากได้แปรงนะ ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้
เอออยู่ที่ Glycolic Universe นะคะ เปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ ก็คือ Peeling Mask สีชมพูค่ะ ดีมากๆค่ะ คือเป็นตัว <laughs> คือเป็นตัวที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวล่ะค่ะ ก็คือเขาเป็นตัวที่ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็จุดด่างดำดูจางลงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะ คนที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ คนที่แพ้ง่ายมากๆก็อาจจะลองดูก่อนว่าแบบใช้ได้ถึงประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาช่วยผลัดแล้ว แต่เขาก็มีแบบไนอาซินามายที่ช่วยแบบปลอบประโลมผิวเราด้วย ก็คือสามารถใช้ได้อย่างแบบ เอ่อเต็มที่ค่ะ ใช่ ลองแล้วค่ะ ได้ลองแล้ว แล้วก็รู้สึกชอบมาก รู้สึกว่าตื่นมาตอนเช้าแล้วรู้สึกแบบ <gasps> หน้าใสจัง <laughs> คือคือมันเห็นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ แล้วแล้วหน้าก็มีความแบบนุ่มๆขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าตอนกลางคืนที่เราที่เราใช้มาร์กตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็มาร์กไว้สิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ล้างออก ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือเข้มข้นมากๆจริงๆ ให้ข้าม step เซรั่มไปเลย ให้ไปใช้ตัวครีมได้เลยค่ะ ใช่ แต่ว่าอย่ากลัวนะคะที่เข้มข้นมากๆ เขายังมีตัวที่บอกคือ niacinamide ที่ปลอบประโลมผิวอยู่ค่ะ ใช่ ว้าว
ฝากกันสักหน่อย
ค่ะ ก็ฝาก พีลลิ่งมาส์กชมพูด้วยนะคะ รับรองว่าใช้แล้วผิวกระจ่างใสขึ้นแบบจุดด่างดำดูจางลงสำหรับใครที่แบบผิวหมองไม่สม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาลองใช้กันเยอะๆนะคะ
ครับผมวันนี้เอ่อชื่อว่างาน Exfoliant Peel ครับผมก็เอ่อ Glycolic Peel เอ้ยชื่อ Glycolic Universe Glycolic Universe ครับผมก็จะมี Exfoliant Peel ครับผมเป็นอ่าตัวนำตัวชูโรงของเอ่องานวันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์วันนี้จะถึงวันที่ หก เลยครับผมก็สามารถมาแวะกันได้อยู่ที่เอ่อทางเชื่อมระหว่างพารากอนครับ
มันดียังไงคะตัวนี้
ดียังไงล่ะครับผมเนี่ยใช้มาแล้วก็คือจะเป็นมาสก์ที่ที่ผมรู้สึกว่าใช้ง่ายมากๆได้ผลัดเซลล์ผิวที่บ้านเองเลยเหมือนมีผู้เชี่ยวชาญมาดูให้เองที่บ้านเลย แล้วก็พอมาสก์เสร็จ สิบห้า นาทีเนี่ยเอ่อไปล้างออกใช่ไหมก็รู้สึกว่าเออผิวก็จ่างใสมากขึ้นลดเลือนจุดด่างดำได้มากขึ้น แล้วก็คือผมอะรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย ก็คือถ้าใครลองกันครั้งแรกเนี่ยก็คือผิวจะกระจ่างใสตั้งแต่ครั้งแรกเลย
มันตอบโจทย์เราเนาะว่าด้วยความที่ผู้ชายมันจะเอาอะไรง่ายๆเนาะ
อะไรนะครับ
มันตอบโจทย์เรายังไงบ้างเพราะด้วยความผู้ชายมันจะง่ายๆไง
ตอบโจทย์ครับ ใช่ใช่ตอบโจทย์มากๆเพราะว่าใช้ง่ายมากๆด้วยความที่ผมผู้ชายด้วยก็จะก็จะใช้ใช้ง่ายเลย แล้วก็ผมเนี่ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายค่อนข้างมาก อันนี้ก็ตัวนี้ก็คือไม่แพ้ แต่สำหรับใครที่แบบกลัวว่าจะระคายเคืองนิดนึงก็สามารถทดสอบได้ที่หลังแขนนิดนึงก่อนก็ได้ครับ
ฝากกันนิดนึงเผื่อใครสนใจยังไง
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับอ่า L'Oreal Exfoliant Peel ตัวนี้นะครับผมก็เป็นตัวชูโรงของอีเวนต์นี้เลยก็จะเป็น Glycolic Bright นี่แหละครับ จะมีหลาย ๆ ลายเลย แต่นี้เป็นลายใหม่เป็นมาสครับผมก็สำหรับใครที่อยากลองนะครับ ก็สามารถไปลองได้นะครับผม